ฉันเขิน
เขินอะไรล่ะมาจ้านี่จ้ะแซลมอนตำแซลมอนนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ หมูกรอบนะคะแล้วก็แคบหมู นะคะกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ ชิมกันเด้อ ใครตำฉันเอง
อืม
นั่นแหละ
แม่นอยู่บ่
ถามเว้ย อืม ผักหมู อืม
ใช่ปะ
เออ แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไปลุกไปก็ไม่เท่าไหร่อะเข้าไปห้องก็นอนเดี๋ยวกินคนเดียว
อืม เพิ่ม
อืม เค็มบ่
อืมเขาว่าชิม ไปวนมาคือเหรอ
ดี
อืม อืมแซลมอนคำไหนน่ะ อืม ลมลึกได้พี่ ได้มันใช่ไหม
นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันกลัว
อืม ลูกสาวมันบ่เผ็ด
อืม
อืมคือเผ็ดเผ็ด
ทำใหญ่ๆด้วยครับพี่น้อง
อืม
มาครับกินน้ำกันเอิ่นจะซื้อเด้อ
ได้เหรอ
อืม
ลองไหมพริกหวาน
อืม
มันบริเผ็ดเลย เอาแบบหลังกล้องเลย
อร่อยอยู่ อืม
พี่มู
เราไม่ชอบนะ
ที่ไทยมันหืนก็แบบ มันคืนอันนี้อยู่นี่ว่าหืนที่มึง หน่อยนะก็
เราไม่ชอบ
หืนไหมล่ะ
ไม่สนใจมันรสชาติแปลก
อืม เอาเดี๋ยวจะกันนี่แหละอ่ะเออ
ทำยังไง
ใครทำเนี่ย
อืม
อ่ะหลังกล้องทำอย่างนี้ไหม
ฮะแต่เหมือนเดิม ข้าวข้าวถูกปาก
อืม
ข้าวข้าวถูกปากอร่อย
ทำไมถูกปากอ่ะ
อืม
ทำไมถูกปากอ่ะ
อ้าว กินข้าวแล้วให้คนกินข้าวทางจมูกเหรอ
เค็ม <laughs> อืมแคบหมูไม่นั่นเลย
อืม
อืม
เป็นไง เหนียวหนึบหนับ
สูตรของใคร
อืม คือของลูน
อืม
เชื่อผัวโลนา
<laughs> เคยไปแล้วเหรอ
ผัวเคยมาแล้ว
อืม
ผัวบริตัว
ตีเสียงหมาหมา อืม
อ่ะแซ่บเหรอ
แบบนั้น รสชาติไปกิน
อืม
รสชาติไปกิน
อืม
อืมแซลมอนตัวใหญ่ อืม
คำปูปู
อะไรคือคอมโบโก
คำปูคำปู
อ๋อ อะไรคือคอมโบ
เคยเคยเบิ่งนิทานบ่
น่าเลย
ผู้เฒ่ามักคุยลูกเขยมักใบนะ
คืออะไรวะ คุยมันก็คำใหญ่ไงใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วบ่ายคืออะไร
ใบนั่นใหญ่กว่า
ไม่รู้วะ
อืม
บ่ายบ่ายโมง
มั่ง ต้องเข้าไปดู
อืม อืม คิดถึงบ้านที่ลอสแอนเจลิสเลย
อืม
คือคิดถึงบ้านอยู่เจแปนเลย
เจแปน
อืม
นึกว่าแป้นหน้า
เหลือ กูเกิดกูเกิดมาปารีสเมืองปารีส
ปล่อยไปซิวอะนะ
อืม อยู่ว่าอะไรตายเลย
กินไปกินมามันคืออิ่มวะ
มันไม่ได้ดมเลยมึงกิน ครับหมู มันเป็นสูตรของทางร้านเลย ร้านน้ำจริงแหละ มันแข็ง อืม บอกว่าตอนนี้เขาบอกว่าตอนสุดท้าย
เออตายควรรอ
ไม่กินหรอก ใครเป็นคนบอก
กูไงบอกเลย
ไม่ใช่หรอกมันเป็นกุศโลบายเฉย ว่าแม่กินเหลือ แม่กินทิ้งกินขว้างอ่ะคือเออเอาไว้ ตอนเช้านั่งจะเกรงใจไง
อืม อืมพี่แขว
ตอนสุดท้ายคนมักจะเกรงใจไง
ไม่เกรงใจ
เขาถึงบอกว่าให้กินเออกินแล้วจะได้ผัวหล่อ มารยาทไงแบบว่าต้องเหลือไว้สักนิดนึงอย่างเงี้ย แต่ละความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่ไง
อืมความเป็นจริงให้บอมไปอยู่ตรงนั้นสิ
ฮะ
แล้วความเป็นจริงให้บอมอยู่ดิ
อยู่ไหน
อยู่ตรงที่กับข้าวอร่อยเลยตอนสุดท้ายเหรอ
ไปเรียกคนที่มันกวีมาไปกูจะทุบหนังหน้ามันเนี่ย
เอ้ยแบบล้างจานแล้วไป
ไปไหน กลับมานั่งมันยังไม่หมด
หมดแล้ว